สวัสดีครับ แดน แซ่บ ยุ เราจะมาในเมนูอะไร มาดูกันเลยเนาะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไว้กินกับไข่ So you ว้าว เอ้ยเจ้า เราจะใช้น้ำ 1 ออนซ์ ว้าว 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 ดีที่มันไม่แตก แล้วเราก็จะใช้กาแฟแค่ 1 ออนซ์ 1 ช้อนนะครับ เป็นกาแฟเพียวๆ นะครับ กาแฟดำ ใส่สักเท่าไหร่ดี ช้อนครึ่งเนาะ อันนี้เราจะทำเป็นแค่ช็อตเอสเปรสโซ่ เอสเพรสโซ่ เราก็จะ อันนี้น้ำนะครับ ก็มาถวายสามเณรที่อบรมบาลีวัดตานีวิทยานะ เราก็เอามารีมิกซ์เป็นกาแฟ มา เอสเพรส เอสเพรสเขียวนม เทไปเลยนะครับ ว้าว นี่ครับ เราก็จะได้เอสเพรสเขียว ชิมครับ ก่อนชิม คนนะครับ เห็นไหมครับ คนไม่เข้ากันครับ จึ๊บ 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 นี่เราก็จะได้ชา เราจะได้อะไรนะ กาแฟดำเขียว ชิมครับ ว้าว สุด ว้าว มันดีจริงๆ เลยจ้า